ค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาทุกคนมาดู มะเขือเทศนะคะ ที่เขาปลูกในโรงเรือนนะคะ มะเขือเทศพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะคะ ที่เป็นโครงการหลวงเขาปลูกกันนะคะ ระยะเวลาการดูแลเนี่ย ตั้งแต่ที่เราปลูกจนกระทั่งเขาให้ผลผลิตก็คือประมาณ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนแล้วก็ระยะเวลาที่เราสามารถเก็บผลผลิตเขาได้เนี่ยอย่างต่ำก็ 2 เดือนนะคะ อยู่ที่ว่า เราดูแลเขาดีไหมด้วยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นปุ๋ย AB นะคะ เขาจะใช้เป็นในส่วนของ ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวแบบนี้แล้วก็ใช้กล้ามาปลูกบนขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ย AB นะคะ วันหนึ่งเนี่ยเขาจะมา วันหนึ่งเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขา2 ครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ถุงหนึ่งสามารถปลูกได้2ต้นนะคะ แล้วก็ การที่เราปลูกในโรงเรือนแบบนี้เนี่ยผลผลิตของเขาก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของเชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ หนูอย่าเด่นนะคะ นี่นะคะเป็นส่วนของมะเขือเทศนะคะ เขาจะปลูกเวียนกันไปนะคะ ปลูกพริกเสร็จเขาก็จะปลูกมะเขือเทศนะคะ สูงมากเลยนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นพืชที่ จะว่าเลี้ยงยากก็ไม่ยากนะคะ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจเขานะคะ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราความชื้นเขาเยอะเกินไป แต่ว่าในโรงเรือนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคอมเมนต์อยากรู้อะไรเกี่ยวกับมะเขือเทศ แล้วก็การเทคนิคการทำมะเขือเทศในโรงเรือนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาถ่ายคลิปวิดีโอเฉพาะ เรื่องที่ เพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อีกสักพักหนึ่งก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาปลูกได้ประมาณเดือนกว่านะคะ ก็อีกสักพักหนึ่งก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ ตั้งแต่เราลงกล้านะคะ จนกระทั่งสามารถเก็บผลผลิตได้เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะคะ แล้วก็เราเก็บผลผลิตได้อย่างต่ำก็2 เดือนนะคะ 2 เดือนที่เขาสามารถให้ผลผลิตได้ แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของเชือกนี้ก็ใช้สำหรับเขาเรียกว่าประคองต้นของเขาอะค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับไม้เลื้อยนะคะ เราก็ต้องประคองเขาขึ้นไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของแขนงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีแขนง ที่ออกมาแบบนี้นะคะ เราต้องคอยเด็ดเขาทิ้งด้วยนะคะ ต้องคอยเด็ดเขาทิ้งนะคะ ปล่อยน้ำมาแล้วนะคะ น้ำปุ๋ย AB นะคะ เราจะใส่ท่อแบบนี้นะคะ จะเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ราคาของมะเขือเทศก็จะอยู่ที่ 15 บาทถึง 30 บาทนะคะ ไม่ต่ำกว่า 15 บาทนะคะ แล้วก็ราคาจะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ราคาดีก็เขาเรียกว่าเกรดที่ดีที่สุดก็จะอยู่ที่ 30 บาท ส่วนเกรด B หรือว่าเกรดที่รองลงมาก็จะอยู่ที่ราคากิโลละ 20 บาทนะคะ แต่ว่าช่วงไหนที่ราคาต่ำสุดก็ไม่เกิน 15 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ น่าปลูกนะคะ โดยเฉพาะการทำ เขาเรียกว่าการ ปลูกไม้ในโรงเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพริกหวานหรือว่ามะเขือเทศหรือว่าเป็นพืชชนิดอื่นๆนะคะ ก็น่าสนใจเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ ลอง ไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การเพาะกล้าตั้งแต่เพาะกล้าจนกระทั่งปลูกมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้ มุมเกษตรจะได้ทำคลิปเฉพาะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตร มีโอกาส มาดูโรงเรือนที่เขาทำเกี่ยวกับ พริกหวานนะคะ มุมเกษตรก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าโรงเรือนโรงนี้ก็คือเขาจะทำ2อย่างด้วยกันก็คือพริกหวานแล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวพวกนี้นะคะ ขุยมะพร้าวพวกนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ ถ้าเกิดว่า มีเวลานะคะ คือถ้าเราทำหมุนเวียนได้เนี่ย เราจะสามารถทำได้2รุ่นด้วยกัน เขาเรียกว่าพืช2ตัวต่อ1ถุงนะคะ อย่างในกรณีที่ ขุยมะพร้าวที่เราเพิ่งลงใหม่เนี่ย เราก็ปลูกพริกหวานไปก่อน พอพริกหวานเขาหมดอายุหรือว่า เขาถึงเวลาที่ เขาเรียกว่าหมดอะไรอ่ะ หมดอายุแล้วกันหมดสภาพคือเขาให้ผลผลิตจนเขาถึงเวลาล้มของเขาแล้วอะก็คือเราก็จะโละเถาของต้นของพริกหวานทิ้งไป แล้วก็ขุยมะพร้าวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามะเขือเทศมาปลูกได้นะคะ พอเราปลูกมะเขือเทศจน ปลูกมะเขือเทศเสร็จเราก็ ต้องโละขุยมะพร้าวพวกนี้ทิ้งนะคะ ต้องโละทิ้งก่อน แล้วก็เราค่อยเอาขุยมะพร้าวมาลงใหม่ แล้วก็ถึงจะปลูกพริกหวานได้นะคะ แต่สำหรับพริกหวานเนี่ยเราจะใช้ขุยมะพร้าวเก่าไม่ได้นะคะ เราต้องใช้เป็นขุยมะพร้าวใหม่นะคะ ส่วนขุยมะพร้าวที่เราโละทิ้งเนี่ยสามารถไปใช้อย่างอื่นได้นะคะ อย่างเช่นการไปปลูกผักอย่างอื่น หรือว่าการเอาไปปลูกพวกสตรอเบอรี่ พวก เอาเป็นว่าไปปลูกผักอย่างอื่นได้นะคะ เพราะว่าเขามีปุ๋ย AB อยู่แล้วเนาะ เราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของมะเขือเทศกับพริกหวานเนี่ย เราต้องใช้ขุยมะพร้าวที่สดใหม่ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะมีในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้มุมเกษตรนะคะ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับอะไร หรือว่าสนใจในรายละเอียดจุดไหนของการทำมะเขือเทศก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ มุมเกษตรจะได้ทำคลิป เกี่ยวกับจุดนั้นให้เพื่อนๆดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับสวนมะเขือเทศในโรงเรือนที่อายุของเขาเดือนกว่านะคะ พร้อมที่จะให้ผลผลิตในอีก 1 เดือนข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มุมเกษตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ